ให้ทายว่าเมนูอะไร มา ปอกกระเทียมต่อแล้วมาดูว่าเมนูอะไร รากผักชีกระเทียมพริกไทย ไม่ใส่เยอะ ตำ ถั่วค่ะตำ นี่ค่ะเครื่องเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะมีหัวไชโป๊หวานนะคะกระเทียมสามเกลอ หอมเจียหอมหั่นนะคะหมูสามชั้นน้ำตาลปี๊บถั่วที่เราตำอันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะเราจะเจียวกระเทียมเอาไว้หน่อยนะ หอมมาก เราจะไม่ให้มันเหลืองมากนะคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เหลืองประมาณนี้เราก็จะกรองนะคะ นี่ เราจะเอาน้ำมันเทขึ้นไปนิดนึง ตอนนี้เราจะใช้สามเกลอนะคะผัดค่ะ ต่อด้วยหอมแดงซอยค่ะ ได้ที่แล้วใส่หมูสับค่ะ หอมเครื่องมาก หัวไชเท้าค่ะล้างเรียบร้อยใส่ลงไปจ้ะ ปรุงด้วยน้ำตาลค่ะน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บได้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้ ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปประมาณนี้ก่อนนะ น้ำตาลปี๊บกำลัง ละลายแล้วมีน้ำไม่ต้องกลัวนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนมันก็จะเหือดไปเองหลังจากที่เราใส่ถั่วนะคะ อันนี้ถั่ว เราจะค่อยๆเคี่ยวนะคะไปเรื่อยๆจนเหนียวปั้นได้นะคะ เริ่มเหนียวแล้วค่ะเริ่มจับตัวแล้วแต่เราจะต้องเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะคะด้วยไฟอ่อนๆนะ เริ่มไหม้ พี่น้อง หลังจากที่ได้ไส้มานะคะมันก็ร้อนเราก็จะมาผึ่งผึ่งตอนนี้เริ่มจะเย็นละเหนียวละเห็นไหม เหนียวละนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำวิธีทำสาคูนะคะตอนนี้เราจะมาล้างสาคูกันซื้อแบบขาวมาเราจะมาล้างออก แล้วเราก็จะแช่น้ำดอกอัญชัน ล้างแป๊บหนึ่งนะ เราจะเทลงไปเหมือนเดิม อันนี้คือดอกอัญชันสดเราก็จะเทลงไป เราจะแช่ไว้เลยนะคะ ประมาณสักสิบนาที ระหว่างที่รอสาคูนะคะ เราก็จะมาลองปั้นไส้นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ปั้นไปเรื่อยๆ ประมาณสิบนาทีผ่านไปนะคะ เราก็ได้สาคูที่มันอืดขึ้นมา เราก็จะกรองเอาน้ำออกนะคะ เราจะมาบีบน้ำออกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราใส่ภาชนะเอาไปทำสาคูกัน สาคูพร้อม ไส้พร้อม ซึ้งพร้อม เรามาทำกันดีกว่าค่ะ ใช้สาคูแบะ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 ออกไปนะคะ บางคนก็นวดให้แป้งมันเละกว่านี้ เอ้ยละเอียดกว่านี้ แต่พี่จิ๋วจะเอาแบบประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ประมาณนี้นะ และนี่เลยวางในใบตอง นาตาลีชอบกิน ขออนุญาตทำก่อนนะ หลังจากที่ปั้นนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ซึ้งอ่ะ เรียงเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วซึ้งนี้นะคะ เราก็จะนำไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะ นึ่ง โอเค ปิดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ หลังจากที่เขาสุกว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน ตอนนี้จะทำสีอีกสีหนึ่งคือสีของมากับเขาเลยนะคะ สีเขียวนะคะ เทออก มาดูกันค่ะ อู้ว่าสวยขนาดไหน ดอกอัญชันของเรา โอเค เราจะยกลงค่ะ นี่สุกเรียบร้อยเราจะตักนะคะ ใส่น้ำมันที่เราเจียวกระเทียม อันนี้เลยค่ะ น่ากินไหม นี่ เสร็จเรียบร้อย สีสันสวยมาก เดี๋ยวเราจะทำต่อไปนะคะ อันนี้เป็นถุงแรก ถุงที่สองมีอีกค่ะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ ไปแจกใหญ่ๆ เรียบร้อย สาคูไส้หมูนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวที่เราเจียวเองอืม อืม ให้น้องเบสชิม แล้วน้องเบสจะบอกว่ายายทำอร่อยไหมอ่ะ ห่อไหมลูก
ว่า
ไม่เอาผักเหรอ คะแนนคะแนนสิบให้ยายเท่าไหร่
สิบครับ
อืม กินลูก อืมอร่อยมาก อายายใครทำมา
มากมาก
คุณ นางเห็ดหยังเห็ดสาคูใส่หมู
เออนั่นแหละมันแซ่บ
เออเอาซีมแต่ว่าใส่ใส่นี่นางเป็นผู้พัดเป็นผู้เฮ็ดจ้า
จางให้เฮ็ดวันคุณ
ยำให้มันถึกใส่ก่อน อียายวันนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยำได้บ่ละหากผักซี
ทำได้อยู่ มาเด้อมาเด้อ สวัสดีจากเด้
แซ่บบ่ยาย
แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยจังเลย
อ่า
อร่อยจังเลยแซ่บ
ยังทันได้ถือใส่อยู่ ให้มันถือใส่ก่อนนะ
แซ่บแล้ว